เบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 นะครับ ซึ่งคณะรัฐมนตรีก็ได้อนุมัติโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 ในวันนี้นะครับ ซึ่งรายละเอียดเดี๋ยวจะขออนุญาต เรียนให้ท่านสื่อมวลชนได้ทราบนะครับ ซึ่งรายละเอียดนั้นก็ได้แจกไปใน ข่าวของกระทรวงการคลังแล้วนะครับ ซึ่งโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 นั้น ก็อยากจะเรียนว่าใน เดิมเนี่ย เราเริ่มโครงการนี้มาตั้งแต่ปี 2560 แล้วก็ 2561 นะครับ ซึ่งในขณะนั้นเนี่ย มีจำนวนผู้ลงทะเบียนทั้งสิ้น 18.76 ล้านคนนะครับ ซึ่งก็ผ่านคุณสมบัติตามเกณฑ์ในขณะนั้นในปี 2560-61 นั้น 14.6 ล้านคน ส่วนผู้ที่ไม่ผ่านนั้นก็มีทั้งหมด 4.16 ล้านคนนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ เป็นข้อมูลเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน 2562 นะครับ อย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยฐานข้อมูลที่อัปเดตที่สุดในขณะนี้นั้นจำนวนผู้ที่มีบัตรสวัสดิการนั้นก็อยู่ที่ 13.45 ล้านคนนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็น ข้อมูลล่าสุดนะครับ ซึ่งก็ได้รับ เงินเพิ่มจาก มติคณะรัฐมนตรี เมื่อ 2 สัปดาห์ที่แล้วนะครับ เรื่องของการเติมเงินให้อีก คนละ 200 บาทต่อเดือนเป็นเวลา 3 เดือนนะครับ ก็เป็น 600 บาทนะครับ ซึ่งบนฐานข้อมูล 13.45 ล้านคนนั้นก็จะได้ครบหมดนะครับ อันนี้ก็เนื่องจากโครงการนี้ก็ได้ดำเนินการมาครบ 5 ปีนะครับ ตั้งแต่ปี 60 ถึงปีปัจจุบันนะครับ ซึ่งก็ด้วยเหตุผลที่ว่า ในเรื่องของ ฐานข้อมูลผู้มีบัตรสวัสดิการนั้น ใช้มา 4-5 ปีแล้วนะครับ ก็ถือว่าข้อมูลนั้นยังไม่อัปเดตเท่าที่ควรนะครับ ประการที่ 2 ก็คือในเรื่องของจากสถานการณ์โควิด -19 นั้นก็ส่งผลกระทบต่อประชาชนในวงกว้างนะครับ เรื่องกิจกรรมธุรกิจต่างๆ ก็มีการหยุดชะงักงันในช่วง ปี 63 แล้วก็ปี 64 อันเนื่องมาจากการแพร่ระบาด รายได้ของพี่น้องประชาชนนั้นก็ อาจจะลดลงไปนะครับ บางคนก็ตกงานนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ถือว่าในส่วนที่ได้รับผลกระทบใน ช่วงโควิด -19 ด้วย ส่วนประการที่ 3 นั้น ก็มีความจำเป็นที่จะต้องลงทะเบียนรอบใหม่ ด้วยเหตุผลที่ต้องการเพิ่มความถูกต้อง ให้สามารถที่จะระบุตัวผู้ที่มีรายได้น้อยได้นะครับอย่างแท้จริงนะครับ ส่วนสุดท้ายก็เป็นในเรื่องของการจัดสรรสวัสดิการของรัฐนั้นให้ตรงกับกลุ่มเป้าหมาย คือกลุ่มผู้มีรายได้น้อยนั้นให้ตรงที่สุดนะครับ อันนี้ก็เป็นเหตุผลและความจำเป็นนะครับ ทีนี้ในส่วนของโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 นั้น ก็มีการกำหนดในเรื่องของคุณสมบัตินะครับ คุณสมบัติ ซึ่งอันนี้ก็มีการปรับปรุงจาก คุณสมบัติเดิมที่ใช้ในปี 2560 2561 นะครับ ซึ่งก็ผ่านคณะกรรมการ เรียกว่าคณะกรรมการ ประชารัฐสวัสดิการเพื่อเศรษฐกิจฐานรากและสังคมนะครับ ก็ได้เห็นชอบในเรื่องของคุณสมบัติ ของผู้ลงทะเบียนตามโครงการนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ได้รับความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรีนะครับ เพราะฉะนั้นใน คุณสมบัติทั้งหมด 7 ข้อนะครับ 7 ข้อหลักนั้นก็จะมีดังที่ปรากฏในจอนะครับ คือข้อที่ 1 ก็คือเป็นสัญชาติไทยนะครับ อายุ 18 ปีบริบูรณ์นั้นก็ ยังเป็นคุณสมบัติเดิมที่กำหนดไว้ไม่ได้เปลี่ยนแปลง ส่วนที่ 2 คือหลักการในเรื่องของการคุณสมบัตินั้นก็จะปรับ จากการใช้เกณฑ์ของบุคคล นะครับ มาเป็นเกณฑ์ของครอบครัว ก็คือเกณฑ์รายบุคคลมาเป็นเกณฑ์ครอบครัว อันนี้ก็เนื่องจากในเหตุผลที่ว่าใน รอบที่แล้วนั้นเนี่ยนะครับ ก็จะมีประเด็นว่า บางคนได้บางคนไม่ได้ บางคนดูมีฐานะ แต่ว่ามีบัตรสวัสดิการ แต่คนที่มีรายได้น้อยจริงๆ กลับไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะดูในหลักการของ รายได้ของครอบครัวที่สามารถ อยู่รอดได้นะครับ เกณฑ์ก็เดี๋ยวก็ต้องไปดูนะครับว่า เราตรวจสอบทั้งในรายบุคคลและก็รายครอบครัวด้วยนะครับในครอบครัว เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของเกณฑ์ของ การ คุณสมบัตินั้น ในแง่ของรายได้ไม่เกิน 100,000 บาท เช่นเดิมนะครับ อันนี้ก็ เป็นเกณฑ์ 100,000 บาท แต่ว่าการดูคุณสมบัตินั้นก็ดูว่ารายได้ของผู้ที่ขอลงทะเบียนนั้นที่ลงทะเบียนนั้น ตัวบุคคลนะครับ แล้วก็บวกกับ ในเรื่องของเกณฑ์ของครอบครัว เกณฑ์ของครอบครัวก็หมายความว่า ถ้าพ่อแม่ลูกก็3 คน พ่อมีรายได้ แม่มีรายได้นะครับ ลูกอาจจะไม่มีรายได้ เพราะฉะนั้นก็ต้องรวม รายได้ทั้ง3คนนั้น เข้ามาแล้วก็หารเฉลี่ยนะครับ ถ้ายังอยู่ในไม่เกิน 100,000 บาทนั้นก็จะได้รับ การสิทธิ์ในเรื่องของการลงทะเบียนนะครับ ส่วนประเด็นต่อไปคือในเรื่องของสินทรัพย์ทางการเงิน อันนี้ก็เป็นเกณฑ์เดิมนะครับ ไม่เกิน 100,000 บาทนะครับ เพียงแต่ว่าวิธีการดูในเรื่องของทรัพย์สินทางการเงิน ไม่ว่าจะเป็นเงินฝาก การถือสลากต่างๆ หรือว่าพันธบัตรหรือตราสารหนี้ของภาครัฐนั้นก็ต้องดู ว่าในครอบครัวของผู้ที่ลงทะเบียนนั้นนี่มีทรัพย์สิน ทางการเงินนั้นไม่เกิน 100,000 บาทนะครับ อันนี้ก็ณเวลาใดเวลาหนึ่งนะครับ ซึ่งทางคณะกรรมการก็จะเป็นคนกำหนดนะครับ ส่วนอีกเกณฑ์หนึ่งก็คือในเรื่องของการดู เงินกู้นะครับ คนที่ ไม่มีวงเงินกู้ หรือถ้ามีวงเงินกู้ณเวลาใดเวลาหนึ่งนั้น ก็แยกเป็น2ประเภทก็คือว่าถ้าเป็นวงเงินกู้บ้านนั้นก็ไม่เกิน 1.5 ล้านบาทนะครับในครอบครัวนะครับ หรือถ้าเป็นวงเงินกู้รถที่ไปซื้อรถนะครับเป็นรถ รถเงินผ่อนอย่างเงี้ย ก็วงเงินในการกู้ รถนั้นก็ไม่เกิน1ล้านบาทนะครับ อันนี้ก็เป็นเกณฑ์ใหม่ในส่วนที่ดูในเรื่องของวงเงินกู้คือหนี้สินของครอบครัวนะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือในเกณฑ์ที่6นั้นก็คือต้องไม่มีบัตรเครดิตนะครับอันนี้ก็เป็นเกณฑ์ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ เพื่อไม่ให้ ครอบครัวนั้นเนี่ย มีหนี้สินในเรื่องของบัตรเครดิตมากมายนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากมีรายได้น้อยจริงก็อาจจะต้องแสดงตัวว่า1เรามีทรัพย์สินทางการเงินก็ไม่เกิน 100,000 มีวงเงินกู้หรือมีหนี้บ้านหนี้ รถนั้นก็ 1.5 กับ 1 ล้านนะครับ ส่วนอันนึงอีกอันนึงก็คือในเรื่องของ ผู้ที่ไม่มีคุณสมบัตินะครับคือคุณสมบัติของผู้ที่จะลงทะเบียนนั้นต้องไม่เป็นภิกษุสามเณร นักพรตนักบวชผู้ต้องขัง อันนี้เป็นเกณฑ์เดิมแต่ในคราวนี้ก็เพิ่มเติมมาอีกนะครับว่า นอกเหนือจากภิกษุสามเณรนักพรตนักบวชผู้ต้องขังผู้ถูกกักกันผู้ต้องกักขัง ทีนี้ก็จะรวมถึงในบุคคลที่อยู่ในสถานสงเคราะห์เพราะถือว่าได้รับ การสงเคราะห์จากภาครัฐไปแล้วนะครับ ข้าราชการพนักงานราชการพนักงานลูกจ้างเจ้าหน้าที่หรือผู้ปฏิบัติงานในหน่วยงานของรัฐ ผู้รับบำเหน็จรายเดือนผู้รับบำนาญปกติหรือเบี้ยหวัดจากส่วนราชการ ข้าราชการการเมืองสสสวนะครับอันนี้ก็ไม่รวมนะครับไม่รวมไม่มีสิทธิ์ในเรื่องของการที่จะลงทะเบียนในบัตรสวัสดิการนะครับ อีกข้อหนึ่งคือข้อที่7นั่นก็คือดูในเรื่องของกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์นะครับ ต้องไม่มีกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์หรือ ถ้ามีกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์ณเวลาใดวันเวลาหนึ่งก็จะต้องเป็นไปตามเกณฑ์ที่ กำหนดดังนี้นะครับก็แยกเป็น2กลุ่ม กลุ่มที่ ผู้ลงทะเบียนไม่มีครอบครัวนะครับ กับอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มผู้ลงทะเบียนนั้นมีครอบครัว เพราะฉะนั้นในเกณฑ์ในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นั้นก็จะกำหนดในเรื่องของที่ดินกับสิ่งปลูกสร้าง ในกรณีของผู้ลงทะเบียนไม่มีครอบครัวนั้นก็จะดูเกณฑ์ว่า ถ้าที่ดินแยกจากที่อยู่อาศัยนั้น การใช้ประโยชน์ต้องดูว่าเพื่อใช้การเกษตรหรือไม่การเกษตร ถ้าการเกษตรนั้น ในกรณีที่ไม่มีครอบครัวก็คือเป็นคนเดียวนะครับ ก็ไม่เกิน1ไร่ ก็เรียกว่าถือว่าเป็นผู้มีรายได้น้อยจริงๆ หรือกรณีที่ใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อการเกษตรก็ให้ไว้ไม่เกิน10ไร่นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ ในกรณีที่เป็นสิ่งปลูกสร้างหรือบ้านพัก อยู่อาศัยนั้น ก็ถ้าเป็นบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์ ห้องแถวหรือตึกแถวนั้น ก็กำหนดว่า ไม่เกิน 25 ตารางเมตรนะครับ อันนั้นก็เหมาะสมสำหรับในเรื่องของครอบครัวใน ชีวิตของผู้มีรายได้น้อย ในขนาดที่เหมาะสมนะครับ หรือว่าถ้าใช้ที่อยู่อาศัยและใช้ประโยชน์จากที่ดินเพื่อการเกษตรคือรวมกันเนี่ย ก็ไม่เกิน10ไร่ แต่ถ้าไม่ใช่การเกษตรนั้นก็1ไร่นะครับ อันนี้ก็เป็นเกณฑ์ที่กำหนดเพิ่มเติม เพื่อให้เห็นว่าผู้ที่มีรายได้น้อยนั้นมีทรัพย์สินน้อยจริงๆอยู่ไม่ได้นะครับ ก็ต้องการความช่วยเหลือจากสวัสดิการของรัฐนะครับ ในกลุ่มที่2ก็เป็นกลุ่มที่เป็นผู้ลงทะเบียนที่มีครอบครัวก็เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็จะให้มากขึ้นหน่อยนะครับ กรณีที่เป็นห้องชุดเนี่ยก็ไม่เกิน 35 ตารางเมตรต่อคนนะครับ กรณีที่เป็นเจ้าของร่วมกันนั้นก็ไม่เกิน 35 ที่ดินก็เช่นเดียวกันก็ให้มากขึ้นจาก2ไร่เป็น ไม่ใช่การเกษตรนั้นก็2ไร่ เพื่อการเกษตรก็ให้มากหน่อยก็เป็น20ไร่ ในกรณีที่เป็น ที่ดินและสิ่งปลูกสร้างบ้านพร้อมที่ดินก็ เช่นเดียวกันนะครับ25 ตารางวาต่อคน กรณีที่ใช้ร่วมกันก็ 25 ตารางวา ถ้าเป็นที่ดินที่ใช้เพื่อการเกษตรก็ 20 ไร่ แล้วก็ไม่ใช่การเกษตรก็ 2 ไร่ นั่นคือขนาดที่ทางคณะกรรมการได้กำหนดร่วมกันนะครับ ก็จะเป็นเกณฑ์คุณสมบัติ 7 ข้อนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามในเรื่องของ การลงทะเบียนนั้นคุณสมบัติตรงนี้ ก็จะมีข้อมูลประกอบด้วยนะครับ ข้อมูลที่จะใช้ประกอบ ในการพิจารณาในเรื่องของ จะได้รับสิทธิ์ในเรื่องของบัตรสวัสดิการหรือไม่นั้น ข้อมูลประกอบที่สำคัญก็คงจะเป็นในเรื่องของ ผู้ลงทะเบียนนะครับ เมื่ออายุ 18 ปีบริบูรณ์นั้นก็อาจจะยังอยู่ในเรื่องของยังอยู่ในระบบการศึกษายังเรียนหนังสืออยู่นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะดูในเรื่องของสถานภาพของการเป็นนักเรียนนักศึกษา ดูภาระหนี้สิน ดูกรรมสิทธิ์ในรถนะครับ ดูในเรื่องของ การเดินทางออกนอกราชอาณาจักรนะครับ เรื่องของสถานภาพความพิการนะครับ หรือความช่วยเหลือตัวเองได้หรือไม่ได้อย่างไร แล้วก็รวมทั้งในเรื่องของหลักทรัพย์ที่ศูนย์รับฝาก หลักทรัพย์ที่เป็นที่มีนายทะเบียนคุมในเรื่องของหลักทรัพย์อยู่ อันนั้นก็เป็น เรื่องของข้อมูลประกอบการลงทะเบียนนะครับ ทีนี้ หน่วยลงทะเบียนนั้นเนี่ยก็จะ เนื่องจากจะต้องลงทะเบียนกันทั่วประเทศนะครับ เราก็จะใช้ เครือข่ายของกระทรวงการคลังร่วมกับ กระทรวงที่เกี่ยวข้อง ก็จะมีหน่วยงานของ กระทรวงการคลังทั้งหมดนะครับโดยจะมีกรมบัญชีกลาง และก็คลังจังหวัดนั้นเป็นผู้ช่วยคลังจังหวัดก็จะเป็นผู้ช่วยประสานงานกับ หน่วยงานต่างๆในการรับลงทะเบียนนะครับก็จะมีธกส.ออมสินกรุงไทย แล้วก็หน่วยงานที่สำคัญก็คือกระทรวงมหาดไทยนะครับเพราะเราต้องใช้ ข้อมูลในเรื่องของบัตรประชาชนนะครับ รวมทั้งสำนักงานเขตแล้วก็ที่ว่าการอำเภอต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เช่นเดียวกับ ที่เราลงทะเบียนในโครงการเราชนะนะครับ ทีนี้ แนวทางในเรื่องของการที่จะแก้ไขปัญหาผู้มีรายได้น้อยไม่แน่ใจว่าอยู่ในสไลด์หรือเปล่านะครับ ในกรณีของแก้ไขปัญหาผู้ที่ไม่ได้รับบัตรสวัสดิการและผู้ที่ไม่ควรได้บัตรสวัสดิการนั้น ก็จะมีการอัปเดตปีละครั้งปีละครั้งนะครับในกรณีที่ตกหล่นคนที่ตกหล่น หรือคนที่ลงทะเบียนแล้วเนี่ยไม่ได้สิทธิ์ตรงนี้อาจจะขาดข้อใดข้อหนึ่งไปนะครับ เราก็จะมีการอัปเดต ในทุกปีนะครับนั่นก็เป็นแนวทางในการที่จะแก้ไขปัญหานะครับในกรณีการตกหล่น ส่วนวิธีการนั้น แต่เดิมเนี่ยเราจะออกบัตรสวัสดิการให้เป็นบัตรเฉพาะ ซึ่งในคราวนี้นั้นก็จากประสบการณ์ที่เราได้ทำโครงการเราชนะคนละครึ่ง นะครับเราชนะนั้นกลุ่มที่ ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับเราก็ใช้บัตรประชาชนนะครับ กลุ่มในกรณีโครงการ คนละครึ่งนั้นก็มีอยู่3กลุ่มกลุ่มโครงการคนละครึ่งคือกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนก็ใช้บัตรประชาชน เพราะในคราวนี้เราก็จะใช้บัตรประชาชนเป็นหลักเลยนะครับแต่ว่าบัตรประชาชนนั้นต้องผูกกับบัญชีเงินฝาก ของตัวเองนะครับ แล้วก็ใช้ระบบ พร้อมเพย์เพื่อที่จะสะดวกในเรื่องของการโอนเงินจาก รัฐบาลนะครับไปถึงผู้ มีสิทธิ์ในเรื่องของบัตรสวัสดิการนะครับก็จะใช้บัตรประชาชนนั้นเป็นบัตรสวัสดิการนะครับ แต่ว่าทั้งหมดนั้นเมื่อได้รับการ ผ่านการคัดเลือก ตามสิทธิ์ตามคุณสมบัติต่างๆแล้วก็จะอยู่ในฐานข้อมูลของผู้มีบัตรสวัสดิการอันนี้ก็จะง่ายขึ้นนะครับง่ายขึ้นนะครับ ส่วน เรื่องอื่นๆนั้นก็จะเป็นในเรื่องของระบบการลงทะเบียนก็จะใช้สำนักงานคลังจังหวัด นะครับเป็นหน่วยงานที่ประสานงานกับหน่วยงานอื่นๆนะครับ ในเรื่องของกลุ่มเป้าหมายนะครับในคราวนี้นั้นอย่างยกตัวอย่างในปี 2560 61 นั้นเรามียอด ผู้ที่ลงทะเบียน 18 ล้านคนนะครับ คราวนี้เราก็เผื่อไว้นะครับ เป็น 20 ล้านคน แต่ไม่ได้หมายความว่า จะต้องให้เต็ม 20 ล้านคนนะครับ แต่ว่าเราเผื่อไว้ ในกรณีอันนั้นก็ว่าไปตามความเป็นจริง คือผู้ที่ลงทะเบียนแล้วอาจจะมีสิทธิ์หรือผ่านเกณฑ์หรือไม่ผ่านเกณฑ์นั้นก็ต้องดูกันนะครับ ระยะเวลาดำเนินโครงการนั้นก็จะอยู่ที่เดือนตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง เดือนธันวาคม 2565 นะครับ ซึ่งในแง่ของขั้นตอนนั้นหลักๆก็จะมี 4 ขั้นตอนด้วยกัน ขั้นตอน ในเรื่องของ เปิดรับลงทะเบียนนะครับ ขั้นตอนของการตรวจสอบคุณสมบัติข้อมูล ของผู้ลงทะเบียนและสมาชิกในครอบครัวนะครับ ขั้นตอนของการประกาศผลการตรวจสอบคุณสมบัติที่ผ่านเกณฑ์นะครับ แล้วก็เริ่มใช้สิทธิ์เป็น 4 ขั้นตอนหลักๆนะครับ ซึ่งเมื่อเช้าก็ผมได้ เรียนคณะรัฐมนตรี ว่า ทางกระทรวงการคลังก็จะดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในไตรมาสที่ 4 ของปี 2565 นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็จะให้เริ่มใช้ได้รับเงินสวัสดิการนั้นภายในไตรมาสที่ 4 ของปี 2565 นะครับนั่นคือเป้าหมายในเรื่องของระยะเวลานะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่ทาง คณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบก็คือร่างประกาศ นะครับ ร่างประกาศ คณะกรรมการ ประชารัฐสวัสดิการเพื่อเศรษฐกิจฐานรากและสังคม อันนี้เป็นไปตามมาตรา 5 วงเล็บ 5 มาตรา 8 วงเล็บ 5 แห่งพระราชบัญญัติการจัดประชารัฐสวัสดิการเพื่อเศรษฐกิจฐานรากและสังคมปี 2562 นะครับ ซึ่งได้กำหนดให้มีการประเมินผลการดำเนินงานและความคุ้มค่าในการจัดประชารัฐสวัสดิการ อย่างน้อยปีละ1ครั้งนะครับ พร้อมทั้งรายงานผลการประเมินดังกล่าวต่อคณะรัฐมนตรีนะครับ ทั้งนี้หลักเกณฑ์และวิธีการประเมินให้เป็นไปตามที่คณะกรรมการกำหนดนะครับ ซึ่ง อันนี้ก็ให้ออกเป็นประกาศนะครับ ก็ได้ให้ความเห็นชอบในรายละเอียด จำนวนอย่างน้อยในรายงานการประเมินผลจะต้องมีข้อมูลประกอบเรื่องของจำนวนผู้ได้รับสิทธิ์ มูลค่าที่ผู้ได้รับสิทธิ์ได้รับต้นทุนการจัดประชารัฐอัตราการใช้ประโยชน์ ประชารัฐสวัสดิการผลประโยชน์ทางตรงและทางอ้อมของการจัดสวัสดิการในครั้งนี้นะครับ แล้วก็ให้มีการสำรวจความพึงพอใจของผู้ที่ได้รับประโยชน์ด้วยอย่างน้อยปีละ1ครั้งนะครับ แล้วก็ให้เสนอต่อคณะกรรมการและคณะรัฐมนตรี อันนี้ก็จะเป็นประกาศของคณะกรรมการออกไปนะครับ ซึ่งได้รับความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรีเช่นกันในวันนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นทั้งหมดในเรื่องของโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 นะครับ ก็ขอเรียนสื่อมวลชนเพื่อทราบครับ
ลงเราเริ่มลงทะเบียนเมื่อไหร่อะคะ
ก็เริ่มลงทะเบียนเมื่อไหร่อย่างที่ผมบอกสักครู่นี้คือว่าเราจะดำเนินการให้แล้วเสร็จแล้ว ลงทะเบียนเมื่อไหร่ใช่ไหม เริ่ม ก็จะประมาณ ไตรมาสที่ 3 ประมาณไตรมาสที่ 3 เพราะยังจะต้องมีในเรื่องของจัดหาอุปกรณ์ต่างๆ เพราะเนื่องจากเราใช้ บัตรประชาชนนะครับ ซึ่งก็อาจจะต้องมีอุปกรณ์ ในเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับ แต่ว่าเราจะไม่มีค่าใช้จ่ายในเรื่องของการทำบัตรนะครับ เพราะเราใช้บัตรประชาชนนะครับ พันลงทะเบียนภายในไตรมาสที่ 3 ตรวจสอบก็ประมาณไตรมาสที่ 3 เช่นเดียวกัน แล้วก็ให้ใช้ เริ่มใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการนั้น ในไตรมาสที่ 4 นะครับ ส่วนกำหนดเวลาแน่นอนนั้นเนี่ย เดือนไหนวันไหนเนี่ยก็คงจะต้องขอ ให้ทางคณะกรรมการได้กำหนดแผนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่นี่เป็นหลักการที่เราจะเริ่มกระบวนการในเรื่องของการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการรอบใหม่นะครับ ก็พูดง่ายๆว่าลงทะเบียนนั้นก็คงจะประมาณไตรมาสที่ 3 ภายในไตรมาสที่ 3 แล้วเริ่มใช้ในไตรมาสที่ 4